สวัสดีครับ
อันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
เมืองน้ำแข็ง พัทยาใช่ไหม
แล้วก็แต่งตัวเขียนยาวแบบนี้ไปนะคะ
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยวด้วยกันนะครับแอร์ฟรอส เมืองน้ำแข็งพัทยานะครับผมนี่ เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไปเที่ยวกันใช่ไหมไอรีนนี่รถเต็มเลย นี่ไปซื้อบัตรนะครับเดี๋ยวเราใช้โครงการเที่ยวด้วยกัน สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกนะครับนี่ดูกัน ไปนู่นไปนู่น
น้องแข่งตั้งจังหวัดไปกัน
นี่ หน้าทางเข้านะครับ ไปดูกันดีกว่านี่เรานี่เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป
ของตัวเล็กไม่มีนะเครื่องดื่มนะคะ ขออนุญาตค่ะ เก่งจังเลยขออนุญาตค่ะ โอเครบกวนสแกนไทยชนะหรือลงชื่อให้ก็ได้นะคะหนึ่งท่านต่อ
ตื่นเต้นไหม พร้อมลุยไหมลูก อ่ะไปดูกันดีกว่าครับไปตอนนี้เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วไปเลยเดินไปเลยค่ะนะครับตอนนี้
ไม่รู้ว่ามันเลือก
นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าทางเข้าเลย กลัวอะไรลูก อ๋อมีฟันด้วยเป็นไง พ่อไปจับให้ดูไหม นี่ เขาเป็นรูปปั้น มีเขาทำเสียง กลัวป่ะของกลัวจับมือพ่อ
ฉลาม
อืม ไปนี่ตรงนี้เป็นเราหน้าระหว่างทางเข้าก็จะมีรูปปั้น งาน ต่างๆมากมาย ใช่ไหมคะกลัวไหนกลัวไหนไปไปเดินไปดูดิเดินไปดูดิ ไปเดินไปดูไปเดินไปดูพาเดินไป
หนูก็กลัวนู่นนู่นน่ะ
<laughs>
แต่ไม่ได้กลัวแต่นี้ แต่นี้ที่กลัวนี่
ทางเข้าน่าจะอยู่ในแถวๆนี้นะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนเลยเนาะไอรีนเนาะ ให้ดูพี่หมีไปจับพี่หมีอะพ่อพาไปจับไปจับพี่หมีกัน
ผู้หญิง
อ่ะลองไปจับดิว่ามันเป็นยังไงสีขาวๆเนี่ยคืออะไรอ่ะจับ จับนี่เห็นไหมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่ไอรีน พ่อคอพี่หมี จับได้ลูกจับได้จับได้หมดทุกอัน อืมนี่ก็จับได้ เออเห็นไหม เขาปั้นมาลูกพอแต่พ่อไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนเป็นปูน โอ้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับฟอสเมืองน้ำแข็งนี่
ไม่เป็นไรมันเปียกเฉยๆไม่ต้องตกใจ เข้ามานะคะ เป็นจุดชำระเงินตรงนี้ ตรงนี้จะมีรองเท้าแล้วก็มีเสื้อให้นะคะ จุดแลกเสื้อให้เด็กนะแปดสิบบาท ยิ้มหวานให้หน่อยค่ะ ยิ้มหวานให้แม่หน่อย มองไม่เห็นใช่ไหมยิ้มหวาน อันนี้เป็นจุดสั่งอาหารและเครื่องดื่มนี่ที่นั่งทานก็เยอะอยู่นะ ไอรีนทำมืออย่างนี้นี่อย่างนี้ อ่าหนึ่งสองสามมองแม่มองแม่ โอเค <laughs> ตรงนู้นเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะไปแลกเสื้อให้น้องไอรีนกันนะคะ ไปแลกเสื้อให้ลูกก่อน
ที่อ่ะ
ติดต่อรับเสื้อด้านนี้เลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าข้างในนะครับรับเสื้อด้านนี้ได้นะครับในราคาสี่สิบบาทเครื่องดื่มนะครับผม เข้าออกได้หลายรอบนะครับไม่จำกัดเวลานะครับ
โลโก้ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ <laughs> ตื่นเต้นไหมลูก เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในครับตอนนี้เราอยู่ข้างหน้า เออ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ไปลุยกันดีกว่า
ชอบไหมชอบไหมไหวไหมไหวไหมหนูไหวไหมไม่ไหวบอกแม่นะ ไม่ไหวรีบบอกเลยนะลูก
เย็นไหม
Okay.
โคตรเย็นหนูน้ำแข็งอ่ะ
โคตร โคตรเย็นเลยเอาไป เดี๋ยวไปดูกันครับ
น้ำแข็งไม่ละลายเลย ไม่ละลายเลยนะน้ำแข็งอ่ะ อ๋อขึ้นไปนั่งเป็นรถได้ด้วยหรอ ขึ้นได้ด้วยหรอ
โอ้ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอ้อากาศมันมันเย็นเหมือนกันนะครับผมบอกลบห้าองศานะครับ เย็นเย็น ไปอันนี้ไปเดินเล่นไป
แต่ว่าถ้าไม่ไหวออกไปใหม่แล้วก็เข้ามาได้นะคะ
Okay.
นี่เราไปแลกเครื่องดื่มกันดีกว่าไหม เดี๋ยวเราไปนั่งกินน้ำกันนะ
ดีๆค่ะ เออตรงนี้ก็เป็นโดมนะครับ <laughs> ไปไป ออกออกออก อ่ามีสไลเดอร์ด้วยนะครับโอ้ยมันจะเล่นได้เหรอวะแอร์
เป็นสไลเดอร์นะคะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยลื่นลื่นไอ ไอลื่นนะเดินอุ้มลูกดีๆนะมันลื่น ระวังนะ ให้ลูกนั่งตักไปนะ เอา เอาออกมา
ตอนนี้ เราเล่นสไลเดอร์ไปประมาณสามสี่รอบนะ แล้วเข้ามาหลบใต้นี้ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรไอรีเป็นไงบ้างลูก
อ๋อแบตหมด
ฮะหันหน้ามาดู
เลอะ อัดไม่ได้เลยอ่ะดับไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยสวย
หนาวครับหนาวหนาวจริงๆ เสียดาย ถ้าถุงมือต้องซื้อแต่หาก ไม่ได้ใส่มา เดี๋ยวผมจะไปเล่นสไลเดอร์ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับมันมีสามเลนไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ
ไป
ฮะ
ไปไหนลูก
อ่ะ
ไปไหน สไลเดอร์ โอเค บ๊ายบาย หนาวมากเลย <laughs> สนุกไหมคะ
ฮะ คือเบรกไว้นะครับมันมันเร็วเกิน
โอ้ยหนาวอ่ะ ลิน
ไหนเราก็มีแลกน้ำ น้ำดื่มนะครับแอร์ดูอารีนะ
ไม่มีคนอ่ะ
ร้อนๆอย่างนี้เราก็มา
ใส่ไว้
ดื่มน้ำกันดีกว่า โอ้แอร์ชน เออชน เดี๋ยวผมชิม
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้เป็นน้ำ
ไอรีมานี่มันหนาวหันมา
เป็นน้ำแดงนะครับ โอ้โหเย็นเจี๊ยบ
หนาวหนูเอาออกทำไมเนี่ย
ถึงกันน้ำมูกเลย
ไปเถอะพาลูกออกเถอะหนาว
มาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับผม
Okay.
ครับผมตอนนี้เราก็ออกกันมาแล้วนะครับเป็นไงบ้างลูกข้างใน
หนาวปะ
เย็นเยือกนะครับแก้มแดงเลย โอเคก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับตรงนี้ ไม่ไกลมากนั้นแต่พัทยา ก็สำหรับคลิปนี้ เราสองคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับผม